ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า เดือนที่ดาวหลายๆดวงนะครับได้ขยับย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกุม ไล่มาตั้งแต่ดาวพฤหัสนะครับแปดเมษายนพฤหัสย้ายย้ายไปร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด อ้าวพฤหัสเป็นเกษตรดีมากๆนะพฤหัสเป็นเกษตรเนี่ยดีมากๆเลยหมายถึงความมั่นคง นะครับศุกร์เป็นมหาอุด นะ โดดเด่นมากๆทีเดียวไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็ดาวอังคารนะครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน นะครับได้ย้ายมาทับลัคนาราศีกุม งานจะเยอะจะแยะทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายน คุณจะต้องทุ่มเทนะครับเกี่ยวกับงานตรงนี้และความสำเร็จที่ได้มาก็คือตัวเงินนั่นแหละ จะโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองมีอินคัมเข้ามาตลอดทั้งเดือนเลย ตั้งแต่ต้นเดือนเลย หนึ่งถึงห้า เมษายนการเงินจะสะพัดทีเดียว นะครับ การเงินจะสะพัดทีเดียวแล้วก็มาสะพัดอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณวันที่สิบหกไปจนถึงสิ้นเดือน ช่วงนี้แหละการเงินจะขยับดีมากรับทรัพย์เดี๋ยวได้ตรงนู้นได้ตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกุม แต่ต้องขยันนะครับ งานจะเยอะมีงานอะไรดีๆเข้ามานะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมนั้นโอ้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว ดาวนะครับอีกสามดวงสี่ดวงโยกหน้าชาวลัคนาราศีกุมอยู่หนึ่งในนั้นก็คือดาวพุธ ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าแล้วก็ดาวมฤตยูดาวราหูก็ไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีกุม นะครับก็ ถือว่าเป็นการโยกหน้าในลักษณะที่ก็ส่งผลดีนะนะครับแล้วก็มีดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ไปโยกหน้าเป็นมหาอุด นะครับหมายถึงลาภผลต่างๆที่ดีจากคู่ครองแต่ว่าชาวลัคนาราศีกุมขับรถขับราระวังนิดนึงนะครับในช่วงเดือนเดือนเมษายน นะครับเป็นไปได้ก็ใช้รถแต่พอเหมาะนะนะครับใครที่ชอบทำอะไรผาดโผน ชอบเอ่อทำอะไรที่มันผาดโผนผาดโผนเนี่ย ให้งดซะ นะครับต้องบอกในลักษณะนี้แหละนะครับหรือใครที่ เป็นชาวลัคนาราศีกุม นะครับจะเดินทางไปไหนไกลๆก็ด้วยด้วยรถยนต์โดยสารอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็งดซะก็น่าจะดีนะครับ อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของความรัก นะดาวความรักไปทอแสงเป็นมหาอุดอยู่กับดาวหลายดวง คนโสดน่าจะมีคนมาชอบพอกันมากกว่าหนึ่งคนสองคนนั่นแหละ มีเข้ามาให้เลือกแน่ๆถ้าดาวออกมาแบบนี้แล้วก็มีโอกาสจะเจอเจอกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นไปได้นะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วดาวเจ้าเรือนคู่โคจรเป็นมหาอุด ก็นั่นก็หมายความว่าคู่น่าจะนำโชคนำลาภต่างๆมาให้ชาวลัคนาราศีกุมแหละครับหรือจะแปลความหมายเป็นเพศตรงข้ามนำโชคนำลาภมาให้ชาวลัคนาราศีกุมก็ได้และนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายน สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล